โอ้สวัสดีจานสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมมีอะไรมาปรึกษาครับ
จ้า
ผมเนี่ยครับเปิดคอร์สขายจิตวิทยาสาย dark ครับ
อะไรนะ
ผมเนี่ยครับเปิดคอร์สขายจิตวิทยาสาย dark ครับมีคนมาลูกหมูลูกหมาอะไรเนี่ยคือมาเรียนกับผมทั้งนั้นเลยครับ
ไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรวะงง
ไม่ไม่จานรู้จักปะครับจิตวิทยาสาย dark ครับรู้จักปะครับ
เออ
คือมันเป็นแบบจิตวิทยาขั้นสูงแบบ เรียนรู้แล้วแบบจะควบคุมคนได้อะครับรู้จักปะครับจาน
ใครเป็นคนสอนนะ
เนี่ยผมเองครับผมเนี่ยคิดหลักสูตรขึ้นมา
เหรอมึงควบคุมนายกกับรัฐมนตรีอะไรต่างๆนานาไม่ให้โกงประเทศชาติบ้านเมืองได้ไหม
แต่ ได้ได้ครับจานแต่ผมต้องคุยกับเขาอะ
อ่ะมึงไม่ทำอ่ะ มึงทำหาอะไรอยู่เขาตีกันจะตายหาอยู่แล้วทุกวันเนี่ย
ไม่ไม่
รัฐบาลจะชิบหายกันหมดแล้วเนี่ยประเทศชาติจะชิบหายกันหมดแล้วมึงทำมาทีนึงสิ
ไม่ไม่
เปิดแต่คอร์สสอนแต่ไม่คิดทำหาอะไรหรือไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำจานเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
เออทำสักทีกูรออยู่กูเห็นตีกันชิบหายไปป่วงมาแล้วเนี่ย
ไม่เออ มันมีบอดี้การ์ดจานผมคุยกับมันไม่ได้อะมีบอดี้การ์ดกันผมออกอะ มันชุลมุนเกินจานปลาน้ำปลาร้าปลาน้ำปลาร้าอะไรเต็มสมุดอาจารย์
เอาแล้วทำไมมึงไม่ใช้จิตวิทยาสาย dark อะไรมึง
มันมีอะ
ทำกับ บอดี้การ์ดบ้างล่ะถ้ามึงมีการ์ดมึงก็
มันมีอาณาเขตละมันมีอาณาเขตจานมันมีอาณาเขตจานคุยทีละคนเลยแบบเนี้ย
ฮะ
ไม่จานเอาโทรโข่งมาเดี๋ยวผมไปเปิดฟังให้บอดี้การ์ดแม่งนอนหลับกันหมดอ่ะจิตวิทยาสาย dark
โอ้ยถ้ามึงทำได้จริงกูเช่ารถแห่ให้มึงเลยอ่ะ
เอาจานผมทำได้มันได้เปิดคอร์สเนี่ย ตัวตึงตัวโหดอ่ะ
เออมาทำ มึงมาสะกดจิตกูก่อนเดี๋ยวกูจะได้เชื่อว่ามันจริงหรือไม่จริง
อ่ะเอา ไม่จานเนี่ยคือผมเนี่ยช่วยคนมาแบบหลายล้านคนอะจาน
ช่วยอะไร
วิทยาสาย dark ขั้นสูงอะอาจารย์
มึงช่วยอะไรเขา
คือแบบเขาแบบจิตตกใช่ไหมจานแบบ จะแบบฆ่าตัวตายอะผมเนี่ยช่วยเขามาเยอะแยะครับจาน
งั้นมึงไปแก้ไขปัญหาคนป่วยซึมเศร้าก่อนแล้วอันดับแรกติดต่อจิตเวช
ไม่ได้ตังค์อะจานได้ตังค์ทำแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องได้ตังค์ก่อนจานไม่ต้องมีคนจ้างก่อน นี่ไม่ได้ตังค์เอาเปิดคอร์สเดี๋ยวา เนี่ยผมแบบพอผมเปิดคอร์สปุ๊บผมจะสอนให้คนที่เขาทำไม่เป็นเนี่ยแต่ทีเนี้ยเขาจะจ่ายค่าคอร์สเนี่ย คอร์สเดือนละล้านอะจานเรียนรู้ปุ๊บควบคุมคนได้เลย
มึงทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนมึงค่อยเก็บตังค์
มาเอาจานเดี๋ยวจานนึกภาพนะผมจะทายภาพในหัวจานนะ จานเชื่อป่ะ เอาจานนึกทรงรูปเลขาคณิตมาจาน นึกมานึกมานึกในหัวมานึกในหัวมา
ทำไม
นึกยังจานนึกยัง
อ่า
นึกมาเดี๋ยวผมทายเนี่ยอาจารย์นึกดินะอาจารย์นึกดินึกยังครับนึกยังครับ
อ่านึกแล้ว
นึกแล้วนะนึกแล้วนะคือ ทรงจานเนี่ยคือมันเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมยาน
ฮะ
ไม่รูปทรงจานเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลม
อ้าวกูบอกมึงมึงก็รู้สิ
เอาไม่จานเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเว้ยมันมีสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมวงกลมวงรีวงแต่อะไรเยอะแยะอาจารย์
ถ้ากูเลือกวงกลมกูบอกว่าวงกลมมึงก็ตอบว่าวงกลมกูตอบถูกสิ
ตอบได้ไหม อ๋อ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 อาจารย์วงกลมจานเอ้ยไม่ใช่เลขาคณิตจานอะเสียอะไรเสียอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วมึงมาถามกูเดี๋ยวมึงจะทายอ่ะ
เสียอะไร เอาก็ถามดิจานแล้วจะไปทายได้ไงอ่ะมันก็ต้องคุยก่อนคุยก่อนแล้วได้ถึงรู้อ่ะ
อ้าว มึงคุยมึงก็ล้วงความลับกูสิกูไม่หลงกลมึงหรอกไหนมึงว่ามึงสะกดจิตกูได้ไง
สีอะไรสี ไม่ล้วงจาน ไม่จานลองคิดดูผมถามสีมันจะทายได้บ้าง
ไม่คิดอ่ะมึงสะกดจิตให้กูพูดสิอ่ะมึงทำให้กูพูดออกมาให้ได้อ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ถามสีเนี่ยถามสีเนี่ยขั้น basic เดี๋ยวผมสอนกลางไว้1,000 คนก็เอาไปปรับใช้กันหมดจาน
เอามึงบอกมึงจะทายมึงก็ทายมาสิ
ไม่มันต้องตอบคำถามด้วยจานมันเป็นคอร์สด้วยมันเป็นคอร์สมันเป็นแบบจิตวิทยาขั้นสูงสุดเนี่ย
มึงเปิดไม่ได้หรอกยาก มึงคุยอย่างนี้มึงรู้เรื่องเลยชิบหายจะไปเปิดคอร์สมึงจะไปคุยกับใคร
อ่ะ อ่ะอ่ะ เอาจานไม่เชื่อ เดี๋ยวถามสีเนี่ยเอาตอบสีตอบสีตอบสีเอาตอบ
ไม่มีใครเชื่อหรอกจ้าอย่าว่าแต่กูเลยในเนี้ยไม่มีใครเชื่อมึงหรอก
ตอบสีเนี่ยตอบสีอ่ะตอบสีได้ป่ะสีเลขาคณิตเนี่ยไม่ยากจานไม่ได้ถามทรงอะไรเลยเนี่ยถามสีเนี่ย
อะไร
ตอบสีได้ป่ะจานสีดำสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วง
สีอะไร
อ่ะตอบสีได้ป่ะจานสีอ่ะสี
อะไรวะกูไม่เข้าใจ
เลขาคณิตน่ะ
ฮะ
ก็เลขาคณิตจานอ่ะสีอะไรอ่ะที่นึกในหัวมันสีอะไรจาน
เอาแล้วทำไมกูต้องบอกมึงอะ
เอาก็ตอบมาดิจานเนี่ยผมทายเนี่ยไม่เชื่อเหรอ
ไม่ตอบกูไม่ตอบเพราะมึงยังไม่ได้ทายก็มึงบอกมึงจะทายกูจะตอบมึงทำไมล่ะ
เอาก็ทายก็ถามก่อนดิจานเนี่ยจานตอบมาเลยจานตอบมาเลยอันเนี้ยเนี่ย
ไม่ได้ดิ ถ้ามึงทายมึงก็ต้องทายมาเลยไม่ใช่มากูตอบ
ไม่จานตอบ ไม่แล้วจานตอบมาเดี๋ยวผมทายถูกเลยจานไม่เชื่อ
เดินทางปลอดภัยอนุโมทนา แหมเดี๋ยวมึงก็จะบอกถ้ากูตอบสีมึงไปมึงก็จะบอกว่านี่ไง
ไม่
ผมสามารถที่จะ เดาใจอาจารย์ได้แล้วล่อลวงได้แล้วสะกดจิตได้แล้ว อุ้ยกูไม่หลงมึงหรอกไอชิบหาย
อะไร ไม่แล้วทายรูปทรงเลขานิดเนี่ยจาน
จะเปิดคอร์สอะไปเก่งกว่าไอหมีหมากูให้ได้ก่อนสันดาน
โอ้ยจานตามถามสีเนี่ยไม่ได้ถามทรงเนี่ยจาน
กูไม่ตอบทำไมกูต้องตอบมึงกูตอบมึงกูก็เชื่อมึงสิ
อ่าได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทายเดี๋ยวขอดูหัวอาจารย์ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอทายก่อนเดี๋ยวผมกำลัง ลงลึกเข้าไปในสมองอาจารย์เซลล์อาจารย์เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มนึกละเริ่มนึกละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอาจารย์รอดูเลยเดี๋ยวผมทายนะผมจะไม่ใช้ข้อมูลเลย
นี่ คอร์สร้านมึงอะนะเนี่ยสะกดจิตให้คนในห้องเนี้ยซื้อของกูในตะกร้าก่อนตอนเนี้ย ถ้ายอดขายกูขึ้นมาสัก100,000นะกูจะเชื่อเลยกูจะแบบให้มึงเปิดคอร์สร้านหนึ่งแล้ว
เอาได้ อ่ะ เอาได้เอาจารย์เอาจารย์รอดูเลยนะถ้าผมทำได้เนี่ย จารย์จะต้องนับถือผมเป็นราชาจิตวิทยาตัวจริงแห่งประเทศไทย
เอา
on number one on the road
มึงไม่ต้องพร่ำเพ้อพรรณนามึงทำตอนนี้
เอาจารย์เชื่อป่ะล่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย
เอาทำเลยกูรอดูยอดอยู่เนี่ย
เอาเดี๋ยวขอชื่อน้ำพริกจานขอชื่อน้ำพริกเนี่ยขอชื่อน้ำพริก
อ่านสิเนี่ยมันวางอยู่เนี่ย
อ๋อขอ มองไม่เห็นจานเอากล้องเบลอร์มากเลยจานอ่านไม่ออกครับคนเขมร
น้ำพริกสารพัดน้ำพริกมีหมด
อ๋อแบบรวมมิตรเลยผันนี้เลยใช่ไหมจาน
เออ
อ่ะดูนะ1,200คนดูเนี่ย ฟังผมดีๆนะเว้ย น้ำพริกนะเว้ยฟังนะเว้ยฟังนะเว้ย ใครไม่ซื้อน้ำพริกอ่ะ สนับสนุนในอนุทิน ซื้อเดี๋ยวนี้เลย จานเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วดูจานเพิ่มแล้ว เพิ่มแล้วดูจานเนี่ยอะไรไหมเนี่ยใครไม่ซื้อน้ำพริก
เพิ่มหาอะไรไม่มีสักออเดอร์ชิบหาย
ใครซื้ อน้ำพริกเนี่ยสนับสนุนพรรคฟ้าเอา
เฮ้ยอย่าพูดการเมืองที่นี่ชิบหาย
ใคร เอาไม่ได้เหรอจาน
เออมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหาอะไร
ก็เมื่อกี้ ก็เมื่อกี้จานพูดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อลงหมดเวลา
เอาจานเอาไม่ได้ขายจิตวิทยาเลยจาน
ไม่มีประโยชน์หาอะไรเลยชิบหาย
เอาจานใจเย็นจาน
ไปแล้ว